บัดนี้เวลาเฮาทำความเพียร ในลักษณะที่นั่งอยู่คำว่านั่ง เออนั่งสมาธิแบบ ขัดสมาธิธรรมดา หรือขัดสมาธิสองชั้นก็คือขวาทับซ้ายหรือสมาธิเพชรก็แล้วแต่ บ่ได้จำกัดที่ว่า ต้องผ่านความรู้สึกแห่งการเจ็บปวดของทางร่างกาย เออ อย่าไปเอาชนะทางร่างกายว่า เราจะต้องอยู่ในท่าเดียวนี่ชนะให้ได้เราต้องชนะเวทนา เวทนาของกายบ่มีผู้ใดสามารถที่เอาความชนะเวทนาทางกายได้ให้รู้เลยนี่วิปัสสนาก็เกิดตอนนี้เห็นป่ะ กายนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนไม่ใช่ตัวเองอีกต่างหากกายนี้เป็นแค่เครื่องอาศัยเฮาบ่อาจสามารถเอาชนะความเจ็บปวดทางร่างกายแล้วจะชนะกิเลสในหัวใจของเราได้ดอกเนี่ยบ่มี นะฉะนั้นการปฏิบัติกับกายของเจ้าของเอง หลายๆคนว่าจะระงับเวทนาอย่างไร เมื่อมีการเจ็บปวดแข้งปวดขาปวดไหล่ปวดนั่นนี่ เออ ให้ฮู้ไว้เลยว่ากายไม่ใช่เรา ไม่อยู่ในอำนาจการบังคับของเราไม่ได้เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น แต่ว่า เวลาเฮาสิ เคลื่อนที่กายของเฮาเองนะอย่าให้ลมหายใจ และ อาการปิติเคลื่อนออกจากกันนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเฮาจะตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์จิตของเฮาเองนะอย่าออก อย่าออกไปอย่างอื่นแต่ว่ากายเนี่ยมันรู้อยู่เนี่ยเวลามันปวด ปวดทับแข้งทับขาโอ้ยปวดแท้ปวดแท้ เออย่านเสียสัจจะมั่งย่านนั่นย่านนี่ย่านนั่นนี่หลายอย่างในความย่านของเจ้าของเองเลยบ่ฮู้จักว่าวิธี ปฏิบัติกับกายจังใดก็ยังว่ากายบ่อยู่ในอำนาจของเฮาบ่เป็นไปตามสิ่งที่เรารู้สึกอยากให้เป็นบ่เป็น ให้เคลื่อนที่ได้เลย แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนแต่ว่าจิตอย่าเคลื่อนความคิดอารมณ์ให้อยู่เป็นอุเบกขาคือเก่าอุเบกขาในตัวนี้ยังเป็นอุเบกขาเวทนายังเป็นความรู้สึกอยู่ในความรู้สึกสามสุขเวทนาทุกขเวทนาและอุเบกขาเวทนา เออเลยเอิ้นว่าให้เพ่งอยู่ตัวนี้ซะก่อนเพ่งอยู่แล้วก็เคลื่อนกายไป ใน ในท่านั่งสมาธิและท่าพับเพียบหรือท่าใดก็แล้วแต่ อย่าให้จิตเคลื่อนอย่าให้อารมณ์อันเป็นหนึ่งเคลื่อน แต่ว่าร่างกายเคลื่อนได้ เคลื่อนไปเถอะ เออ เป็นหยังเพิ่นจังว่า ท่าของการทำให้เกิดสมาธินะ คือมียืนเดินนั่งนอนเพราะว่ากายบ่แม่นของเฮาเฮาสิไปเอาชนะความเจ็บปวดทางร่างกายถือว่าเป็นการชนะกิเลสด้วยยังไม่ใช่เด้อ ให้ทุกคนเคลื่อนโลด แม่นสิแม่นชนะมื้อนี้ได้ก็บ่แม่นความชนะ เพราะว่ามื้ออื่นมันก็ปวดคือเก่า เนี่ยให้เคลื่อน แต่ว่าผู้นั่งอยู่จั่งซี้ก็เคลื่อนไปถ้าทับซ้าย เริ่มมีอาการเจ็บปวดก็รู้ แล้วก็เคลื่อนไปก็ไปทับข้างขวาถ้าขวาเจ็บปวดแล้วก็รู้ แล้วก็เคลื่อนไปคำว่ารู้นี่คือความรู้สึกโตมันรู้อยู่ดอก อ่าจิตมันก็รู้หน้ามันก็รู้ในกันนั่นแหละแต่ว่าอย่าให้อารมณ์ออกจากอารมณ์อันเป็นหนึ่ง อย่าให้ออก ลมหายใจกับอาการปิตินั่นให้มันอยู่คือเก่ามันนั่นแหละ แต่ว่าร่างกายเคลื่อนได้ เมื่อนั่งเหนื่อยแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อนั่งรู้สึกว่าเออ แล้วก็ค่อยๆลุก แต่ว่าอันเก่าหมายถึง อารมณ์ที่เป็นหนึ่งนั่นน่ะอย่าให้มันเคลื่อนออกก็ลุกขึ้นแล้วค่อยๆเดินไป อ่า นี่สำหรับผู้เพิ่น มุ่งมั่น มีเวลาปฏิบัติแบบเต็มที่ของเพิ่นนะ